สวัสดีครับพวกผม DuckNoob นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็นนะครับตัวละคร Drof เนาะแล้วก็จะมาเล่นเป็นสายโกเลมชมพูนะครับ สำหรับสายโกเลมชมพูนะครับ ช่วงต้นเนี่ยเราก็จะเล่น เหมือนดาร์ฟปกติเลยนะครับ ก็คือเราจะเน้นหาอาวุธ 3 ชิ้นนะครับ เพิ่มเติมก็คือถ้าเราเจอหินนะครับ แล้วก็เจอถ่าน แล้วก็เจอเทียนตอนไหนนะครับ เราจะซื้อทันทีนะครับ เพราะเราจะพยายามทำเป็นระเบิดนะครับ อย่างนี้เราเจอหินเจอถ่านเราก็ซื้อนะครับ แล้วเราก็พยายามโลเนาะ หาเทียนนะครับ แล้วก็พยายามหาเป็นเจ้านี่ด้วยเนาะ เจ้าคลับนะครับ กับ เจ้าทั่งนะครับ เพื่อขึ้นเป็นเคียวเนาะ เพื่อที่เราจะรีบขุดเหมืองนะครับ หาหินนะครับ หา ทุกอย่างอะหาหินแล้วครับ แล้วก็หาตัวคริสตัลนะครับ เพื่อทำโกเลมให้ไวที่สุดนะครับ อันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เราหาอาวุธได้แค่ 2 ชิ้นนะครับ มีสิทธิ์ที่เราจะแพ้ต้นเกมเนาะ ซึ่งไม่ค่อยดีนะ โอเค ยังชนะอยู่นะครับ คือตัว Drof เนี่ยมันเป็นตัวที่เก่งต้นเกม นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้นเกมเราไม่ควรแพ้เนาะ เราควรหา อาวุธให้ได้ 3 ชิ้นนะครับ ให้เร็วๆนะครับ อู้ แต่เราเจอระเบิดว่ะ เราเจอเทียนนะ เจอเทียนเก็บเทียนก่อนนะครับ เจอเทียนเก็บเทียนก่อน เพราะว่าสายนี้เนี่ย เทียนสำคัญมากนะครับ ถ้าเราไม่มีเทียนเนี่ย late เราจะเล่นไม่ได้นะครับ อันนี้คือความเก่งของดาฟนะ ดูดิ ผมมีอาวุธแค่ 2 ชิ้นนะครับ ผมชนะ mage ไฟ ที่มีอาวุธ 3 ชิ้นนะครับ ถ้าเป็นคลาสอื่นเนี่ยทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับ โอเค แล้วผมก็ได้เป็น คีนเอดนะครับ อันนี้ดีมาก เพราะว่า สายนี้เนี่ยเราจะมีหินเยอะมากนะครับ แล้วหินเนี่ยมานับเป็นอาวุธ นะครับ ในตอนท้ายเนี่ย อันนี้มันจะเร่ง damage ได้เยอะมากนะครับ โอเค เราได้อาวุธ 3 ชิ้นแล้วนะครับ โอเค ผมก็จะ roll หากระเป๋าแล้วทีนี้ แล้วผมไม่ได้เจอกระเป๋าอย่างเดียวนะ ผมเจอเทียนด้วยนะครับ ผมก็ล็อกเทียนไว้นะครับ โอเค ถือว่าสวยมากๆนะตานี้ เราได้ระเบิดมาก้อนแรกแล้วนะครับ ถือว่า ดีมากนะครับ อาจจะไม่เจอกระเป๋านะ เจอว่ะ เจอกระเป๋าก็ซื้อกระเป๋าเลยนะ โอเค ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้บอร์ดต้นเกมของเราเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับ แล้วก็ ข้อเสียคือตอนนี้เราไม่มีฐานนะ แต่ถ้าเรามีฐานเนี่ยเราก็จะสามารถขึ้นระเบิดได้อีก2ก้อนได้เลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ถือว่าโอเคเนาะ เดี๋ยวเราจะโลหาฐานนะครับ โอเค ลิลิกนะ ผมแนะนำให้เล่นเป็นสายยื้อๆ ไปเกาะจะดีนะครับ หรือว่า ถ้าไม่มีสายยื้อนะ เป็นอันนี้ก็เก่งนะ sniper เนี่ย มันมีทั้งเลือดไหลนะ ซึ่งดีมากในช่วงต้นนะ แล้วก็มีตาบอดด้วยนะครับ 2อันนี้หยิบอันไหนก็ได้นะ ในรอบนี้นะ คิดหนักเลย มันดีทั้ง2อันนะ ผมเอา อันนี้แล้วกันนะ แล้วก็ต้อง พยายามวางให้มัน ติดดาวได้เยอะที่สุดนะครับ ประมาณนี้นะ เนี่ย แหวนเนี่ยมันสามารถพล็อกกับตัวหินได้ด้วยนะ มันทำให้มันเหมาะกับสาย draft มากๆ เพราะว่า draft เนี่ยมันมีหิน เยอะมากๆนะครับ โอเค เรา ได้ฐานมาเพิ่มแล้วนะครับ ได้ฐานมาเพิ่มอย่างนี้นะ อุ้ย สมมติว่ามีโอกาสทำเคียวเนาะ สำหรับสายนี้เนี่ยเราจะรีบขึ้นเคียวเลยนะ ต่อให้เรา ทำเป็นเอาของอย่างอื่นมานะ เราก็จะรีบขายขึ้นเคียวทันทีนะ เนี่ยผมขายค้อน แล้วขึ้นเคียวทันทีนะครับ แล้วผมจะโลเนาะ หาเป็นฐานนะ แต่ไม่เจอไม่เป็นไร นะครับ จะต้องเริ่มรีบทำตัวระเบิดเยอะๆแล้วนะครับ เราจะพยายามทำโกเลมให้ได้ใน ตาที่ 7 นะครับ ตอนนี้ตาที่ 6 แล้ว ตอนนี้อาจจะต้องโลเยอะหน่อยเนาะ ทำโกเลมไม่ได้นะ คือถ้าเราทำโกเลมไม่ได้ในตานี้เนี่ย มันจะไม่ดีเท่าไหร่ เราจะเริ่มแพ้ตอนกลางเกมนะ ถ้าตานี้เราทำโกเลมไม่ได้ กลางเกมเราจะเริ่มแพ้นะครับ อันนี้โชคดีเฉยๆนะ ที่อีกฝั่งไม่แข็งมากนะ แต่ว่า ถ้าเราเจอคนที่แข็งกว่านี้เราก็จะเริ่มแพ้นะครับ จริงๆอ่ะ ผมไม่แน่ใจผมเล่นพลาดตรงไหนนะ เดี๋ยวผมจะกลับไปดูรีเพย์นะ แต่ว่า จริงๆอ่ะ สายเนี้ยมันควรจะทำโกเลมตัวแรกนะครับ ได้ประมาณ ตาที่ 7 นะ เป็นโกเลมหินก่อนนะ ตอนนี้ผมมีหิน 4 ก้อนนะ ผมต้องการหินอีก 2 ก้อนนะครับ แต่โลเจอนี้ก็เก็บนะครับ ถือว่าดวง แย่อยู่นะ เวลาเราจะทำโกเลมนะครับ เราจะไม่ผสม หินนะครับ ถ้า มันยังไม่ครบ 6 ก้อนนะ เราจะรอให้มันครบ 6 ก้อน แล้วเราค่อยผสมทีเดียวนะ เนี่ย อย่างอันเนี้ย มันเพิ่งได้ 3 ก้อนนะ ผมก็จะยังไม่ผสมนะครับ ผมจะรอให้มันได้ 6 ก้อนก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้เรามีหิน 3 ก้อนนะ โอ้โห แย่มากเลย อาวุธประจำตัวนะครับ เราพยายามหาของที่ ขุดหินได้นะ ซึ่งไม่มี ถ้าไม่มีของที่ขุดหินนะครับ เราจะเลือก นกนะครับ เพราะว่า 1 มัน ขนาดเล็กนะครับ มันวางง่ายนะครับ แล้วก็ 2 ก็คือมันเก่งด้วยเนาะ มันยื้อกลางเกมได้ค่อนข้างดี โอเค ตอนนี้ถือว่าไม่แย่มากนะ ถึงเราจะมีหินไม่เยอะเนาะ แต่ว่าเรามีระเบิดเยอะนะครับ พอเรามีระเบิดเยอะเนี่ย เดี๋ยวหินมันก็จะตามมาเองนะ แล้วผมจะเริ่มขายเหล็กแล้วนะครับ เพื่อโลนะ หาหินนะ เจอเป็นฟักทองนะครับเนี่ยเดี๋ยวเราจะเริ่มแพ้แล้ว เพราะเราทำโกเลม ไม่ได้นะ จริงๆเราควรจะทำโกเลมได้ตั้งแต่ turn ที่ 7 นะครับ โอเค ตอนนี้เรามีหินชมพูทั้งหมด 5 ชิ้นนะครับ ขาดอีกแค่ชิ้นเดียว นะครับ เราก็ จะสามารถทำ เจ้าโกเลมได้แล้ว เพราะฉะนั้นผมจะ roll นะ ผมจะพยายาม roll หาหินชมพูนะ แล้วผมก็เจอนะครับ โอเค สวยงามมากนะครับ ตาหน้าเราก็จะมีโกเลมแล้วนะ สวยมาก ถ้าเราขึ้นโกเลมชมพูได้ก่อนอย่างเงี้ย เราก็ไม่ต้องทำโกเลมหินนะครับ เราทำเป็นโกเลมชมพูไปเลยนะครับ ตอนนี้เลือดเราเหลือเยอะเนาะ เดี๋ยวเราจะแพ้รัวๆแล้ว จนกว่าเราจะทำโกเลมชมพูได้ ซึ่งไม่เป็นไรนะครับ ซึ่งไม่เป็นไร เพราะว่า เลือดเราเหลือเยอะพอนะ เพราะต้นเกมเนี่ยเราทำบุญมาดีนะ ไป เราขึ้นโกเลมได้แล้วนะครับ สวยงาม ทีนี้เราจะโลหาลูกแก้วน้ำแข็งละ เอ้ย ไม่ใช่ลูกแก้วน้ำแข็ง ลูกแก้วไอ้นั่นอะ ลูกแก้วดูดเลือดนะครับ จะทำให้เราเก่งขึ้นไปอีกนะ แต่ว่าเราจะยังแพ้อยู่นะจนกว่า เอ้า ชนะเหรอ ต้องแพ้ถูกแล้วนะ กลางเกมเนี่ย สายเนี้ยจะแพ้นะครับ จนกว่าเราจะได้โกเลมตัวแรกนะ พอเราได้โกเลมตัวแรกมาเนี่ย ชีวิตเราจะดีละ โกเลมเนี่ยจะมีความสามารถทำให้หินโยนได้หลายครั้งนะครับ แล้วก็สำหรับโกเลมชมพูเนาะจะสามารถเปลี่ยนหิน2อัน ให้กลายเป็น crystal shard ได้นะครับ เพราะฉะนั้น เราจะมีหิน2อันเนาะให้มันปาเสมอทุกตานะครับ เพื่อปั๊มตัว crystal shard นะครับ แล้วก็อะไรที่ทำให้เราเก่งได้เนาะตอนนี้เราก็จะยัดไปก่อนนะ หลังจากได้โกเลมนะเราจะเริ่มชนะละ เนี่ยความเก่งของโกเลมเนาะเพราะว่า พอเรามีหินน่ะพอหินเราโยนได้หลายครั้งอ่ะ หินมันเก่งมากเพราะว่ามันจะได้รับบัฟนะครับจาก หมัดที่เราได้ด้วยนะแล้วเราจะสร้างหมัดได้เยอะมากๆนะครับเพราะว่าเราจะซื้อหินแดงดองไว้เยอะมากนะครับ ผมจะโลหาหิน หาแบบเจมชมพูเนาะ ดูว่าจะเจอไหมนะ ไม่เจอ ระเบิดผมพอแล้วนะ เพราะว่าผมได้โกเลมละ ผมว่าผม พอละกับระเบิด อันนี้อาจจะล็อกไว้ได้ เพราะทั่งเนี่ยมันช่วยหาหินได้ค่อนข้างดีนะ เราก็จะเริ่มชนะรัวๆนะครับหลังจากที่เราได้โกเลมตัวแรกเนาะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะได้โกเลมตัวที่2แล้วนะครับเนี่ยโกเลมตัวแรกมานะครับตัวที่2ก็จะมาตามนะครับ ขอแค่เราพยายามฟีด สร้างโกเลมเรื่อยๆเนาะ เนี่ยเราเจอหินแดงแล้วก็ซื้อนะครับ ถ่านเนี่ยผมว่าผมขายได้แล้วนะ ผมจะพยายามโลหาหินแดงนะครับ หา หลักๆก็คือหินกับหินแดงนะครับ2อย่าง แต่นี่แย่หน่อยนะไม่เจอแต่ไม่เป็นไร นี่ตอนนี้เราขึ้นโกเลมตัวที่2ได้แล้วนะครับ ตอนนี้เราจะแพ้อยู่สายเดียวนะก็คือเสก สายดาบฟ้านะ สายอื่นเราจะไม่แพ้เลยนะเราจะแพ้แต่เสกดาบฟ้านะครับ เนี่ยอย่าลืมนะครับ เราต้องมีหิน2ก้อนเนาะ เพื่อมาเจนตัวหินชมพูอะเรื่อยๆนะครับ ผมว่าผมทำเคียวแค่2อันก็พอละมั้ง ยังไม่ขายแล้วกัน เผื่อ มีอะไรดีนะ ขายเป็นทั่งแทน 1 2 3 4 5อุ้ยขาด1ขาด1แบบนี้โลหาสิครับ โลไปเลยเนาะไม่ต้องสนใจ เจอ ไอ้ตัวสปิริตเนี่ยก็เก็บนะครับสปิริตเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีนะกับคอมเรามากๆ เสียดายนะ ขาดแค่อันเดียวเองอะ อู้ ไม่แย่ เราทำเคียวชมพูได้2อันนะ สวยงาม อู้ตานี้แพ้นะ แต่ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าตาหน้าเราจะมีโกเลม2ตัว ฟุ่ม เคียวชมพู2อัน ฟุ่มนะ ซึ่งก็น่าจะทำให้เราไม่แพ้แล้วนะ เพราะบอร์ดตอนนี้เราแข็งมากๆนะครับ ประมาณนี้ โอเค สวยงาม แล้วตาหน้าเราก็จะทำเป็นโกเลมตัวที่3ได้นะครับ เฮ้ย อย่าเพิ่งแพ้ อย่าเพิ่งแพ้ <laughs> สายนี้มันจะเสียวๆช่วงกลางนิดนึงนะ ช่วงที่เราทำโกเลม นะครับ มันจะเสียวแพ้นิดนึงนะครับ อู้ตอนนี้หินเราหมดแล้วนะ แสดงว่าตานี้น่าจะทำโกเลมได้แค่3ตัวเนาะเพราะหินเราหมดแล้ว แต่ไม่เป็นไรนะ เราจะโลนะครับหาหินเพิ่ม ไม่หินก็หินชมพูเนาะ ไม่เจอไม่เป็นไรนะ ประมาณนี้ ตาหน้าเนี่ยบอร์ดเราก็จะเต็มไปด้วยสีชมพูนะครับเพราะว่าเราจะมีโกเลมถึง3ตัวด้วยกันนะครับ แล้วก็โกเลมแต่ละตัวเนี่ยก็จะ มีก้อนชมพูเนาะ ติดกับมันเยอะมากนะครับ นี่ บอร์ดเราก็จะเป็นสีชมพูนะครับ ผมอาจจะขึ้นเคียวอันที่3นะ เดี๋ยวโลก่อน โลว่าเจอหินเจออะไรไหมนะ เจอหินนะ ถ้าเจอหินแบบนี้ผมว่า ผมจะขึ้นเป็น โกเลมตัวที่4นะ เดี๋ยวโลก่อน เจอหินอีกแบบอู้เจอนี่เจอนี่เจอนี่ดีมาก เจอเป็น อันนี้สำคัญมากนะ Life Essence เนี่ย หรือว่าลูกแก้วดูดเลือดเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญกับเรามากๆนะ เก่งมากสำหรับสายนี้นะจะทำให้เราแบบ ถึกขึ้นมากๆนะ โอเค เดี๋ยวตาหน้าผมจะขายระเบิด ทิ้งนะครับ2อันนะ อู้จริงๆควรขายตั้งแต่ตานี้เลยนะ แล้วโลเนาะ ขายเลยแล้วกันนะ อู้ขายช้าไปตาหนึ่งด้วย เศร้าไม่เป็นไร ได้แล้ว ได้หินมาถือว่าค่อนข้างดีนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ตาหน้าจะขายตัวนี้ด้วยนะตัว Frosting Ring นะครับ เฮ้ย อุ้ยลืมไป ตาที่แล้วต้องล็อกเนาะไม่ให้มันผสม นะครับ ต้องล็อกไม่ให้มันผสม โอเค เรารู้แล้วเราก็ล็อกให้เรียบร้อยนะ แล้วเราก็โลนะครับ หาหินชมพู ไม่เจอหินชมพูไม่เป็นไรนะ โอเค ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือวิธีการเล่นนะครับ บอร์ดที่เป็นบอร์ดโกเลมชมพูเนาะ เนี่ย โอ้ แต่มันแพ้เสกนะ คือบอร์ดเนี้ยข้อเสียของมันนะครับ ก็คือมันแพ้เสกมากๆนะครับ ผมขออนุญาตดูโฆษณานะ สายนี้เนี่ยมันจะแพ้เสกที่ห้อยดาบฟ้ามากๆนะครับ เพราะว่า เรา มีหินเยอะมากใช่ปะ แล้วพอมันมีหินเยอะมากอ่ะ อีดาบฟ้าเนี่ยมันจะตีสวดเรา ได้เยอะมาก นะครับ เราก็จะแพ้เนาะ มันจะแพ้แค่สายเนี้ยสายเดียวนะ แพ้เสกสายเดียวเลยนะ ไม่ได้ละ ต้องวางแบบเมื่อกี้ โอเค โอเค ได้ดูดเลือดอันที่2 แจ่มมากนะ ดูดเลือดเป็นอะไรที่ค่อนข้างสำคัญนะ ประมาณนี้นะครับสำหรับบอร์ดสายสีชมพูเนาะ ผมว่าผมขายอันนี้ดีกว่า แล้วก็ไปเอา damage ไปเลย นี่ สำหรับบอร์ดสายสีชมพูนะครับ ก็จะเล่นประมาณนี้นะครับ ถ้าเจอสายอื่นเนาะที่ไม่ใช่เสกนะ ผมว่าสู้ได้หมดนะครับ สายนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณและสวัสดี